โอ้ยเดี๋ยวหนู
แล้วเดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวป้าเขาทำให้
ขาโวยวายจังเลย
พูดมากจัง
ลูกค้าโวยวายเลย
เดี๋ยวป้าเขาเอาออกให้เองอ่ะนอนเฉย
แทนที่บ้านแล้วต้องมานั่งเป่าผมไม่หลับ
ไม่ต้องอุ้มครับอีไม่ต้องลงเองครับอี
ๆฮะ เออ
ไม่ต้องฟังนี้ครับ
เออครับ นอนนิ่งๆมองเพดานไปเดี๋ยวน้ำเข้าหู
ผม
เออเออเออมองจิ้งจก
อันข้อมี
น้ำเข้า หลับตาดิหลับตา
ตาม ห้ามพูด
น้ำมันกระเด็น
อือฮึ
ป่าเขารู้แล้วเดี๋ยวเขาเอาออกให้เอง อย่าตะแคงนอนเฉย หลับตาเดี๋ยวเข้าตา
เออได้เลย อ่าได้แล้ว
อย่ากระดุกกระดิกดิ
น้ำเข้าหู
ได้แล้ว
หุบปากเดี๋ยวน้ำเข้าปาก
หัวสวย
ผมก็มีอยู่น้อยมีจะอยาก
เนาะอยากสระเอาของคิดว่าของดีมั้งแน่นอนสระผมเนี่ย
อยากเห็นก็ทำคงจะนึกสนุกนะ
เนาะคิดว่าเขาทำอะไรอยากรู้ อาปากเลยใช่ไหม
จ้าเดี๋ยวน้ำเข้าปาก หุบปากเดี๋ยวน้ำเข้าปาก
ยังนะอีกครั้งหนึ่งนวดนวดนวดใช่ไหม
อย่าพึ่ง
อืมค่ะ อย่าเพิ่งอันนี้เสร็จเลยทีนี้
แล้วเสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ครับ
ยังไม่เสร็จเลย ครับ
เรื่องเรียน
เออ
เรียกบุ๊กมันเหมือนกับว่าเราอะอายุเท่ากับน้อง
รถแจกได้ว่าที่บุ๊ก
เออพี่บุ๊กก็ได้ เช็คห้าหน่อยเร็วไปที่กล้องเร็วเช็คห้า
ถ่าย ถ่ายไปให้แม่มันดูดูลูกมัน
ไม่เห็นเป็นไรเลยติดกล้องเราถ่ายก็ถ่ายที่ลูกเล่นๆหรอก
เดี๋ยวแม่ถามไงว่าบุ๊กมาทำอะไรจะได้บอกถูก
เออทำค่ะ เนี่ยเราไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรเลย เราแค่อยากให้เขาเห็น
ที่
ฮะ
หาอะไร
พระเบลแหละ
โอ้ ที่
ทำหน้าอย่างกับปวดขี้
ขาวผิวเนียนจังเลย อึ๊บหนูยกหัวเลยลูกหัวเออ นั่งหัวนั่งได้ค่อยก่อน
ให้ดูเดี๋ยวเที่ยวคนรู้น่ะ นะครับ เดี๋ยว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  เฮ้ยจ๋าถ้าพี่ไปก่อนไปเลยไหม
จ้ะ ไปเถอะไม่เป็นไรจ้ะ
เฮ้ย
ตัวนี้หน้านิดนึงดูดิ
ตัวนี้ไม่ได้เลย
แล้วหัวเถิกเลย
อันนี้ไม่ได้เลยไป
เฮ้ยไหน
บุ๊กบุ๊กไม่เล่นลูกแอลกอฮอล์ เอาวางไว้ เอาไว้ทำเล็บเหมือนที่ล้างแผลนั่นแหละ